สว <im sharing> <im> ัสดีครับพี่พี่เป็นเพื่อนนังน้องทุกท่านครับอีกปีอีกไม่กี่ปีแล้วนะครับท่านเลี้ยญของรัชการเก่าจะถดกลิกการใช้แล้วครับขอให้พี่พี่เพื่อนน้องท่านครับรีบเก็บเดือดเลยนะครับท่านเรียญโดยเฉพาะเลี้ยญที่ปีผลิตน้อยๆยนั่นแหละราคาดีมากเลยครับช่วงนี้ครับท่านขอให้พี่พี่เพื่อนน้องท่านรีบไปเลยนะครับท่านไม่ใช่ว่าจะชักช้าอยู่ตอนนี้ราคามลแรงแทบทุกศรเลยนะครับจะผลิตน้อยผลิตเยอะก็แล้วแต่ แต่ที่สาคัญคือเหรียญที่ผลิตน้อยราคาดีที่สุดเล้ยน,นะครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้อง,องทุกท่านครับกับผมแง่งเตนะนะคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็อ,งองปุปบาติสมเด็จพระปร,ะปร,ะประมินทรมาหาภูมิพลอะดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่คนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์และที่สําคัญกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะมีกําลังใจหาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูได้ชมนะครับเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นตีพศอะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับจุดซื้อขายอยู่ที่ตรงไหนผมจะชี้ให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูเลยเลยครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบ สองสีตัวติดนะครับท่านคิวโพน,นิเกิลอยู่ด้านนอกด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านสีทองล้วนๆกลายเป็นสีดํานั้นเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทาการล้างอะไรเลยนะครับดีบไปหน่อยครับท่านผู้ิพนอนุญยติฤิ์อยู่เบื้องหน้าพองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รับรการที่เก้าครับสวยางามมากันนะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยขอบเฟืองครับขอบเฟืองสรับเรียบนะครับสลับเรียนสิบบาทเรียนนี้ ก็คมสัดเจาะบนตัววดครับท่านมีรอยบุบรอยบี้อยู่แต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเดือนนี้นะครับวีใกล้ไปเลยครับเห็นไหมชัดเจนนะครับท่านก็มีรยการสึกร้อนดนิดหน่อยๆครับรอยบุบรอยบี้ก็มีแต่ไม่มากอะไรเลยนะครับท่านมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวที่มัอยู่ตัวที่สี่ห่างกันมาครับพศอซอสพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่านสำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่เหนือในสี่บรรดบที่หายากนะครับท่าน ตรงกลางคือพระปางวัดอุลราบุรีลต่ำลงมาอันนี้คือแม่น <rency> ้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลเบินครับจุดซื้อขายมีอยู่แค่สามจุดเดียวนะครับท่านจุดแรกเลยครับเต็มตรงครับปีพศครับคือปีพศนี้นะครับจุดที่สองคือตรงไหนนะครับนี่ครับขอบนี้ครับสีทองกินสีนี้ขึ้นขึ้นไปแล้วครับท่านที่ตรงประเทศไทยนี่ครับนีนไหมนี่ครับจุดที่สองนะครับ จุดที่สามครับอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับจุดที่สามอยู่ด้านหน้านี่ครับนี่ครับสังเกตดูตรงนี้ครับมันฝั่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไม่รู้ครับเนี่ยฝั่งนี้ครับไม่ใช่ครับฝั่งนี้ครับเนี่ยนี่ครับตรงนี้ครับสซะอูครับเกือบหายไปแล้วครับนี่ครับจุดที่สามกตัวนี้ครับสซะอูครับนี่ครับนี่ครับหายไปครึ่งหนึ่งครับนี่ครับเพราะว่าสีทองกินนี่ขึ้นขึ้นไปลึกมากเลยครับนี่นะครับสามจุดนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญน,นี้นะครับท่านความกว้างของ,ของเหรียญอยู่ที่ mm, นน mm, ทรรยี่บหกมิลิ 1, 000, 4, 9, 000, เมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมน,นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่านในดัชนีนั้นจกอยู่ที่เหรียญละหกสิบาทครับท่านส่วนเหรียญนี้นะครับสามจุดนี้ก็ได้ไปแล้วครับเหรียญละสองร้อยบาทได้แน่นอนเลยนะครับ